เศษจากใจครูสิตาให้คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่ใช้ไรแน่นอนค่ะดูคลิปนี้ยังไงก็ตื่นดูคลิปนี้ยังไงก็ตื่นเต้นดูอย่างนี้คลิปนี้ยังไงก็สั่งจิตตัวเองได้ค่ะไปค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะสิตาเธอรู้เปล่าเธอแม่งโคตรสุดยอดเลยเธออะเป็นคนที่สร้างผลลัพธ์ใหม่ๆได้ยิ่งใหญ่ตลอดเวลาสิตาเธอรู้ไหมเธอไม่ได้เกิดมาเป็นคนธรรมดานะเว้ยเธอเกิดมาเพื่อสำเร็จยิ่งใหญ่ และสร้างผลลัพธ์มากมายให้กับโลกใบนี้สิตาเธอรู้เปล่าว่าเธอเป็นคนสำเร็จระดับโลกสิตาเธอรู้ไหมเธอเป็นสุดที่รักของคนทั้งโลกเลยสิตาไม่ว่าเธอทำอะไรก็ตามเธอได้รับการสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาสิตาเธอรู้ไหมเธอมีสมองอัจฉริยะสุดยอดมากเลยเธอช่วยเหลือผู้คนมากมายทั่วโลกเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตและเธอเป็นตำนานของโลกเธอรู้ตัวหรือเปล่าสิตาเธอรู้หรือเปล่าว่าเธอมั่งคั่งเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเธอสร้างมูลนิธิโรงพยาบาลโรงเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไว้มากมายทั่วโลกผู้คนเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตกันหมดแล้วเมื่อเจอเธอเธอรู้ตัวหรือเปล่าสิตาเธอรู้หรือเปล่าว่าทุกลมหายใจเข้าออกของเธอเธอเป็นจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และเธอเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมมากสิตาเธอรู้ไหมว่าเธอหยิบจับสิ่งใดก็โคตรสำเร็จง่ายโคตรสำเร็จได้เลย เธอแม่งสุดยอดมากเลยเธอมีเซลล์ของพระเจ้าอยู่ในตัวของเธอสิตาเธอรู้ไหมว่าเงินทองทุกบาททุกสกุลไม่ว่าเงินสกุลใดทุกสกุลบนโลกใบนี้ต่างถูกดึงดูดเข้ามาหาเธอโดยอัตโนมัติเพราะอะไรเหรอเพราะเธอเป็นคนดีของโลกใบนี้เพราะอะไรเหรอเพราะเธอคู่ควรที่สุด เพราะอะไรเหรอเพราะเงินทุกสกุลอยากมาอยู่กับเธอเพราะเขารู้ว่ายิ่งเขาอยู่กับเธอมากเท่าไหร่เธอยิ่งทำให้เขาเจริญเติบโตงอกงามเป็น happy money มากขึ้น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 เท่านั้นสิตาเธอรู้เปล่าว่าเธอคือแม่เหล็กดึงดูดเงินอันยอดเยี่ยมสิตาเธอรู้ไหมว่า ยามที่เธอหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันเงินทองทุกทิศทุกทางต่างไหลมาเทมาหาเธอทุกวินาทีสิตาเธอรู้ไหมว่าเธอเป็นคนสำเร็จโคตรง่ายโคตรใหญ่โคตรสบายเลยสิตาเธอรู้หรือเปล่าว่าผู้คนมากมายที่เขาเห็นเธอต่างรักและศรัทธาเธอมากผู้คนเปลี่ยนแปลงชีวิตกันอย่างอัศจรรย์ใจสิตาเธอรู้ไหมว่างานของเธอกำลังสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากมายทั่วโลกสิตาเธอรู้ไหมแค่เธอลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างคนทั้งโลกก็พร้อมเปลี่ยนไปกับเธอสิตาเธอคือผู้ที่เกิดมาสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าสิตาเธอรู้หรือเปล่าว่าเธอคือนักทุบสถิติของโลกสิตาเธอรู้ไหมว่าเธอคือมหาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ที่โลกใบนี้ต้องจดจำชื่อเธอสิตาเธอรู้ไหมว่าเธอคือคนไทยที่สร้างตำนานของโลกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยสิตาเธอรู้หรือเปล่าว่าจากนี้วินาทีนี้เป็นต้นไป เธอจะยิ่งใหญ่และสร้างผลลัพธ์ที่เธอคิดว่ามันใหญ่แล้วมันจะโคตรใหญ่ยิ่งกว่าเดิมสิตาเธอรู้ไหมว่าคนทุกชาติทุกศาสนาต่างรักและศรัทธาเธออย่างหาที่เปรียบไม่ได้สิตาเธอรู้หรือเปล่าว่าการงานของเธอเจริญเติบโตรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปทั่วทุกมุมโลกทุกซอกซอกซอยทุกบ้านต่างรู้จักและใช้และรักสินค้าผลิตภัณฑ์ของเธอ ทุกบ้านต่างเปิดเสียงไลฟ์สดของเธอดูกันอย่างสาสมใจทุกคนมีความสุขเบิกบานลูกเล็กเด็กแดงยันคนเฒ่าคนแก่มีความสุขที่ได้เห็นเธอเธอรู้หรือเปล่าว่าเธอกำลังสร้างรอยยิ้ม ให้กับโลกใบนี้เธอรู้หรือเปล่าสีตาว่าเธอกำลังส่งต่อความสุขอันมากมายเหลือเฟือเหลือเกินให้กับโลกใบนี้ นี่สั้นๆนะ เอาแค่สั้นๆ เป็นไงคะ พิมพ์ความรู้สึกกับครูค่ะ ตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่โปรแกรมจิตนะคะ สั่งตัวเองใหม่ค่ะ